นีก็คือสุดๆถูกไหมครับฉะนั้นผมมองว่าในส่วนของตรงนี้ สิ่งที่มีอยู่เราวันนี้เราต้องการให้กัสโก้ยืนยันว่าสิ่งเหล่านั้นใช้ได้อยู่จริงพร้อมใช้อันนั้นผมอุ่นใจในระดับหนึ่งแต่อย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้คือการแก้ไขครับไม่ใช่การป้องกัน ประเด็นที่ผมอยากทราบซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่เมื่อกี้บ้านที่ท่านที่อยู่ใกล้ๆ วัดหลวงพ่อโตนะครับผมก็ใกล้บ้านท่านนะครับผมอยู่หลังวัดหนองแดงนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ครับคือที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยอยากจะบอกว่าพื้นที่สมุทรปราการเนี่ยในพื้นที่สมุทรปราการเนี่ย อยู่ที่อยู่ด้านบนที่เป็นรอยต่อระหว่างจังหวัดสมุทรปราการกับทาง กรุงเทพทางด้านตะวันออกก็คือสุวรรณภูมิ นิคมบางปูเนี่ยอยู่ด้านล่างมีสุวรรณภูมิอยู่ด้านบน จากสุวรรณภูมิมาก็จะมีถนนบางนาตราดขวางอีกเส้นหนึ่งซึ่งเป็นปราการด่านแรกถัดลงมาก็จะมีคลองสำโรง จากคลองสำโรงนะครับน้ำจากสุวรรณภูมินั้นก็จะวิ่งเข้า ไม่ว่าจะเป็นคลองขุดก็ดีหรือบางปลาก็ดีนะครับจะวิ่งออกมาทางตำหลุดนะครับซึ่งตรงนี้ มันคือต้นเหตุ ผมอยากจะถามว่าท่านผู้ใหญ่ได้คุยกับทางผู้ว่าราชการจังหวัดอยากจะทราบว่าเหตุใดทำไมคลองสำโรงถึงไม่สูบผมขับรถผ่านคลองสำโรงทุกวันนะครับซอยแฟร์เทค นะครับเมื่อกี้เพื่อนสมาชิกบอกว่า วัดหลวงพ่อโตทำไมระดับน้ำขึ้นไปคลองขุดผมขอเสริมเลย ผมขับรถผ่านคลองสำโรงทุกวัน ปกติคลองสำโรงฝั่งหนึ่งจะออกทะลุเจ้าพระยาถูกไหมครับมีประตูน้ำถ้าใครข้ามคลองสำโรงทุกวันก็จะเห็นมีประตูน้ำฝั่งด้านท้ายคลองสำโรงจะวิ่งไปถึงบางบ่อ วันนี้คลองสำโรงน้ำนิ่งไม่มีการไหล ผมตามดูน้ำมาตลอดเพราะบ้านใกล้น้ำ นะครับแล้วระดับน้ำก็บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยระดับน้ำที่ยังไม่เกิดกรณีฝนตกหรือน้ำท่วมต้องบอกว่าน้ำต่ำกว่าระดับถนนประมาณเมตรหนึ่ง หมู่บ้านผมสุภาลัยติดกับคลองเหมือนกันนะก็เมตรหนึ่งเหมือนกันมาวันนี้เหลือฝ่ามือเดียวครับถึงถนนแล้ว คำถามอยู่ว่า ถ้าวันนี้เราคุยกันเรื่องในนิคมครับใช่ครับแต่ผมมองว่า ผมเชื่อว่าในส่วนของนิคมกับกัสโก้คงไม่ยอมให้นิคมบางปูท่วมแน่นอนแต่ผมเป็นห่วงว่าวันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากจะรู้ว่าทางจังหวัดมองในโซนของคลองสำโรงอย่างไรซึ่งผมมองว่าถ้าหลุดบางนาตราดมาแล้วก็คือเข้าคลองสำโรงคลองสำโรงจะเป็นเส้นทางสุดท้ายที่จะขวางน้ำไม่ให้เข้าไม่ใช่แค่นิคมบางปูครับไปถึงนิคมบางพีเลยนะครับ ถ้าท่านไปดูแผนที่เนี่ยท่านจะเห็นชัดที่อยู่ในมือผมเนี่ยวันนี้สมาชิกบางท่านก็ขอซีล็อกไปแล้วไปดูได้นะครับว่ามันมีจริงๆคราวนี้ผมอยากทราบว่า ถ้าเราวันนี้ในนิคม มีความเป็นห่วงตรงนี้ก็เลยอยากจะเรียนกราบเรียนท่านผอ.ว่า ขอให้ช่วยชี้แจงความกระจ่างเรื่องคลองสำโรงให้นิดนึงครับจะได้สบายใจเพราะว่าถ้าคลองสำโรงระบายได้สุดได้จริงนะครับต่อให้3คลองข้างบนที่ทางรัฐบาลกำลังพยายามเร่งอยู่นะครับ ระบายน้ำออกไปได้น้ำทะลักเข้ามาคลองสำโรงยังช่วยเราได้อยู่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะก็ เป็น ข่าวดีของพวกเรานะคะ ก็ขณะนี้ท่านผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาชลประทานพิจิตร ท่านผู้อำนวยการสุรัตน์ท่านมาจากกรมชลประทาน ท่านมาที่นี่แล้วนะคะท่านคงให้ความกระจ่างในเรื่องของทิศทางการเส้นทางผันน้ำแล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับ ชาวของนิคมบางปูนะคะกราบเรียนเชิญค่ะ